จะเยี่ยมอาพาธหลวงพ่อเชอรี่ท่านออกโรงพยาบาลมาแต่ดูท่านก็แข็งแรงดีนะหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโตเนี่ยใครเคยอยู่บนตาดก็ต้องรู้จักท่านทั้งนั้นแหละ ท่านเป็นพระฝรั่งที่เป็นบวชคู่กับหลวงพ่อปัญญาปัญญาวุฒโธ แต่หลวงพ่อเชอรี่นี่คนอาจไม่รู้จักแต่ท่านก็ยังอยู่วัดบรรตาดนะทุกวันนี้อยู่มาตั้งแต่ปีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะ มาถึงนี่มันสองห้าหกสี่มันกี่ปีก็ไปแล้วคิดดูดิถ้าองค์ไหนอยู่มานานขนาดนั้นต้องได้นิสัยองค์หลวงตามาบ้างหลวงพ่อเชอรี่นี่ก็เหมือนกันนะเมื่อวานเราไปกราบท่านที่กุฏิของท่านนั่นแหละกุฏิวัดป่าบ้านตาดพวกเราก็ทราบว่าจะเป็นหลังเล็กๆเป็นกุฏิไม้สองชั้นมีบันไดขึ้นหน่อยนึง ชั้นข้างล่างก็จะเตี้ยๆหน่อยก้มจะพ้นแหล่ไม่พ้นแหล่นั่นแหละจะไปกราบท่านท่านก็นั่งอยู่บันไดกุฏิท่านไปกับอาจารย์สอนไปกราบท่านท่านสอนท่านหลานว่ามามาหามาเยี่ยมหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อไม่สบาย ก็กราบท่านไม่ได้สนทนาอะไรกับท่านมากหรอกเมื่อท่านมีนิสัยมาจากองค์หลวงตานะท่านบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งท่านก็พูดอย่างเงี้ย ท่านไม่ยุ่งกับคนนะ <laughs> อย่ายุ่งรู้จักไหมอย่ายุ่งนะพลังพูด ทั้งน่ารักทั้งน่าเคารพเมื่อท่านได้นิสัยมาจากองค์พระแม่ครูอาจารย์ สั่งสอนมาโอ้ยน่าเลื่อมใสนะเป็นฝรั่งแต่น่าเลื่อมใสไม่ได้แพ้พระไทยข้อประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้แพ้ใครเลยตั้งแต่หลวงตามรณภาพปีห้าสี่มาจนถึงเวลานี้ท่านยังไม่เคยออกไปฉันข้าวเลยสิบปีห้าสี่นี่มันหกสี่นะไม่กินข้าวมาสิบปีเลยนะคนก็ถวายเนยบ้างน้ำอะไรบ้างให้ท่าน แต่ท่านไม่เคยออกไปศาลาเลยตั้งแต่องค์หลวงตานิพพานไปแล้วเนี่ยสิบปีนะคิดดูไม่กินข้าวอ่ะท่านทำท่านมาเป็นสิบปีนะฉันเนยบ้างอะไรบ้างปนมัด บ้างน้ำปานะอะไรบ้างของท่านเรียกว่าถ้าอดอาหารก็เป็นนักอดอาหารชั้นยอดนะถามท่านหลานจริงเหรอท่านอาจารย์นะจริงนะท่านไม่ออกไปสิบปีแล้วเนี่ย ท่านได้นิสัยของ องค์พระแม่ครูอาจารย์จริงๆเนาะ ท่านจะเดินเก็บขยะบ้างอะไรบ้างแปดสิบห้าปีแล้วนะอยู่บ้านตาดมาก็หกสิบปีแล้วเนี่ยเล่นๆเลย อยู่มาสองห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะเป็นเนนโตๆก่อนแล้วก็ไปยติวัดบวรนิเวศวิหารคู่กับท่านหลวงพ่อปัญญาปัญญา วัดโธหลวงพ่อปัญญาบวชสองสี่เก้าเก้าบวชกับหลวงพ่อสดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นอุปัชฌาย์ท่านก็ประพฤติปฏิบัติตามหลวงพ่อสดวัดปากน้ำจากนั้นก็ไปอยู่กับหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุวัดชนประทานการปฏิบัติก็ยังไม่สมใจพอมาวัดป่าบ้านตาดท่านนั้นลงพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวสุดส่วนเลยเจอแล้วของจริงว่างั้นเถอะนี่พระฝรั่งท่านว่าเองนะ เจอของจริงแล้วหามานานแล้ว ท่านเหล่านี้เป็นผู้มีปัญญาทั้งนั้นหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโตก็เหมือนกันเป็นเพชรเม็ดงามของวัดป่าบ้านตาดนะเวลานี้นะก็เดินออกไปองค์ไหนพูดมากๆแล้วก็มันท่านก็จะตะโกนดุเหมือนกัน เจ้าจ๋าเจ้าจ๋าเจ้าจ๋า พูดเหมือนนกแก้วนกขุนทองไหนไปพูดมากๆที่วัดบนตาท่านก็จะเดินผ่านพวกเจ้าจ๋าเจ้าจ๋าพระฝรั่งท่านดัดนิสัยพระไทย ท่านก็เด็ดขาดเหมือนกับหลวงพ่อปัญญานั่นแหละ เหมือนกับนิสัยองค์หลวงตาอยู่กับหลวงตามานานขนาดนั้น ถ้าหลวงตาได้เป่าหัวเสกหัวให้องค์ไหนแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลย ท่านนั้นเดินจงกรมจริงภาวนาจริงท่านจันสอนที่เป็นเพื่อนเรานี่ก็ เป็นอุปถากของท่านมาก่อนแต่ก่อนนี้ท่านจันสอนอุปถากดูแลท่านแต่ตอนนี้น่าจะเป็นองค์อื่นหลวงพ่อนั่งกราบท่านอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งรู้จักไหมอย่ายุ่งนะเห็นไหมท่านพูดน่าฟังนะ นั่นไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใครใครเลยพระไทยเรายังไม่ได้ขนาดนั้นเลย ยังยุ่งอยู่หลวงพ่อเชอรี่ไม่ยุ่งประวัติของท่านท่านจันลานเล่าให้ฟังว่า ท่านก็เป็นทหารด้วยและมารดาบิดาของท่านก็เป็นระดับเศรษฐีหลวงพ่อเชอรี่นี่นะ มีโรงพยาบาลเอกชนของตัวเองมีสมบัติมีที่ดินเยอะที่แคนาดาส่วนหนึ่งเขาก็ให้ท่านแล้วทีนี้ท่านอยู่มาอยู่มาที่วัดบ้านตาดนี่ เขาเป็นลูกชายคนเดียวท่านก็มีครอบครัวแล้วมั้งมีลูกหนึ่งคน ทีนี้พอมาบวชแล้วบิดามารดาเสียเขาให้กลับไปรับสมบัตินี่เป็นอสังหาริมทรัพย์นี่เยอะเงินก็สี่ห้าร้อยล้านนะท่านก็ไปกราบองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตาว่าเนี่ยทางโน้นมารดาบิดาเสียแล้วอะไรแล้ว จะต้องไปจัดการเรื่องทรัพย์สมบัติถ้าไม่ไปจัดการทั้งรัฐเขาจะยึดคืนหมดนะไปกราบหลวงตาหลวงตาบอกว่าไม่ต้องไปหรอกท่านก็ไม่ไปนะ ท่านก็มอบคืนรัฐบาลไปเลยทรัพย์สมบัติที่เป็นโรงพยาบาลที่เป็นอะไรต่อมีอะไรท่านก็ไม่เอาไปเอาเลยนะท่านก็ปล่อยพระแม่ครูอาจารย์ว่าไงท่านก็ว่างั้น ของพ่อเชอรี่นะ ถ้าอย่างพระบ้านเราพระไทยเราเป็นบ้าแต่ทรัพย์สมบัติของแต่ของอันนั้นอันนี้สู้ฝรั่งไม่ได้นะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรนี่ท่านจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะท่านมีมาพอแล้วท่านจะไม่ค่อยไปพูดเรื่องนี้หรือขอคนทำบุญทำทานอะไรท่านรำคาญท่านเพราะท่านเหล่านี้ท่านมีมาพอแล้วเคยมีมาแล้วแล้วก็มีมาแล้วเป็นสมบัติของตัวเองแล้วด้วยไม่ต้องไปหาขอใคร ท่านก็ยังไม่เอาท่านก็ปล่อยวางเมื่อวานไปกราบท่านนะ เคยอยู่ร่วมกันกับท่านสมัยเราไปจำพรรษาที่มันตาดท่านก็ไม่เคยไปอยู่ที่ไหนที่อื่นนะนอกจากไปพรรษาเดียวมั้งที่วัดป่านาคำน้อยนั้นท่านก็อยู่แต่วัดป่าบรรดาดนั่นแหละถ้าเห็นปฏิปทาเห็นกิริยาท่าทางของท่าน ถูกฝึกมาจากองค์หลวงตานะเป็นพระฝรั่งนะ ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใครเลยนะท่านบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งแต่เทศนะนะฟังท่านจะพูดอย่ายุ่งรู้จักไหมอย่ายุ่งคือไม่ต้องไปยุ่งมากพูดมากกับผู้กับคนท่านสอนคนท่านก็สอนอย่างนั้นองค์หลวงตาชอบพูดว่าอย่ายุ่งอย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งหลวงตาองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านพูดอย่ามายุ่งอะไรคำนั้นก็เป็นคำที่หลวงปู่เชอรี่อภิเจโตท่านใช้ ก็ถือว่าได้ไปกราบพระดีๆสีวัดป่าบรรดาดองค์หนึ่ง บรรยากาศที่เป็นบรรดาดก็เป็นบรรดาดอยู่อย่างเดิมเป็นที่ส่งคุณค่า อันผู้มีศีราจาราวัตรอยู่ที่นั่น อย่างไรเสียก็ที่อื่นก็ไปสู้ยาก ในวัดปฏิบัติที่นั่น ก็ไปเห็นก็เห็นหลวงพ่อเชอรี่นี่แหละอยู่เก่ามาตอนนี้ ท่านบวชศูนย์แปดยติที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยสมเด็จสังฆราชองค์เดิมเจริญสุวัฒโนนั่นแหละเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วท่านก็อยู่บ้านตาดก่อนศูนย์แปดอีกนะ เกือบหกสิบปีท่านอยู่วัดป่าบ้านตาดมานิสัยของท่าน ได้จากพ่อแม่ครูอาจารย์มาคำพูดคำจาของท่านก็เน้นหนักไปทางศีลทางธรรมน่าเลื่อมใสนะเห็นแล้วแต่คนอาจจะไม่รู้อาจจะมองผ่านไปองค์นี้แหละน่าสนใจน่ากราบไหว้เป็นเพชรเม็ดงามอยู่ในวัดป่าบ้านตาดที่หลวงตาท่านได้สั่งได้สอน ก็ดูสิทรัพย์สมบัติท่านมีมากขนาดไหนเป็นลูกคนมีเงินมีทรัพย์ถึงเวลาต้องไปเอาสมบัติพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาบอกไม่ต้องปล่อยวางเลยสละเลยท่านก็ไม่ไปแล้วก็ไม่สนใจเหมือนกันเอาครูเอาอาจารย์เอาคำสอนหลวงตาไปเป็นหลักเชื่อครูเชื่ออาจารย์ถือครูถืออาจารย์อย่างแน่นหนามั่นคงหนักแน่นมั่นคง นี่ก็พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าวัดป่าบ้านตาดยังมีพระดีๆที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นทายาทธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์อีกอย่างมี และก็โดดเด่นเสียด้วยนะหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโต ถ้าใครไปที่วัดป่าบ้านตาดอย่าลืมมองมองดูเห็นท่านเดินผ่านรีบกราบไหว้บูชา เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทางธรรมขององค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตา และการพูดการจาของท่านก็มีเด็ดๆนะแต่ท่านก็เป็นพระที่ได้นิสัยมาจากองค์หลวงตาไม่มากก็น้อย ต่างจากรูปอื่นเยอะอยู่นะ ฝรั่งนี่ไม่ธรรมดานะเขาลงใจอะไรแล้วก็พยายามประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะท่านครูบาอาจารย์ที่เล่ามานี้นะเขาเป็นถึงท่านครูท่านอาจารย์ผู้ใหญ่แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงตน ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอาจารย์ของใครเลยนะท่านมาปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นท่านไม่ได้มาหาอะไร ท่านไม่ได้มาหาทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศอะไรลาภสักการะอะไรก็ไม่มีท่านมาแสวงหาความพ้นทุกข์จากหัวใจของท่าน และท่านก็เจอสถานที่คือหลวงตาและผู้สอนธรรมผู้ให้ธรรม ผู้สอนธรรมนี่ก็ยังธรรมดาใครก็สอนได้แต่ผู้ให้ธรรมคือให้ความจริงนี่ต้องเจอของจริงเท่านั้นถึงจะให้กันได้มันต่างกัน ในพูดถึงหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโต ท่านอยู่ท่านเป็นหลักเป็นใจเป็นหลักใจให้กับวัดป่าบ้านตาดแล้วก็ วัดปฏิบัติของท่านก็ดีงามแต่พูดถึงท่านเราก็ปลื้มใจนะ ที่วัดป่าบ้านตาดที่องค์พระแม่ครูอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมาท่านสอนขึ้นมา ผู้ทำตาม ชั้นยอดยังมีอยู่ผู้เดินรอยตามชั้นเยี่ยมยังมีอยู่แต่ผู้มีจิตใจไม่ติดในโลกามิตรดำเนินทางโลกุตระก็ยังมีอยู่ในวัดป่าบ้านตาดยุคในสมัยไหนก็ยังมีมนต์ขลังเดินไปเมื่อวานนี้ดูข้างในดูแล้วมันก็เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่นะ วัดปฏิบัติอะไรก็ เพราะในวัดป่าบ้านตาดเขาไม่มีสร้างนะที่สร้างสร้างนี่คืออยู่นอกวัดนู่นนะทางในวัดก็ยังเหมือนเดิมกุฏิกุตังก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับองค์หลวงตาอยู่อย่างเดิมนั่นแหละโรงปานะอะไรก็อย่างเดิมที่นั่งที่อะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างหลวงพ่อสุใจท่านก็ รักษาของท่านมา มาถึงท่านท่านพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมก็รักษาต่อไปอีก ครูบาอาจารย์เหล่านี้น่าชื่นใจจริงๆนะหลวงตาท่านเสกกระหม่อมเอาไว้อย่างดีสั่งสอนเอาไว้อย่างดีนี่เหลือเลิศทีเดียวนะผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน